ตัวเอง ร้อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร เพื่อเธอเราทำได้
เมื่อเธอไม่รักตัวเองไม่เคยดูแลแม้ตัวเอง แล้วเธอจะรักฉันยังไง
ไอ้น็อต แกจะไปไหน วันๆน่ะไม่ได้อยู่ติดบ้านเลยนะ เอาแต่เว้นรถเว้นรถไปวันๆ
มีไรเปล่า
เมื่อเธอไม่รักตัวเองทำตัวไม่มีคุณค่าใด ก็แล้วใครจะรักเธอ ไม่ใช่เธอนั้นผิดแต่เธอลองคิดให้ดี นี่คือความหวังดีจากใจ
นี่เอานี่ไปกินกินซะจะได้หล่อๆ
เครื่องดื่มมันซ้ำกินแล้วเหรอ
แมนซัมสูตรคอลลาเจน 2,000 มิลลิกรัม ซิงค์และวิตามินซี ดูแลตัวเอง ดื่มทุกวัน รักตัวเองให้เหมือนที่รักใครๆ เครื่องดื่มแมนซัม